ทุกคนคิดว่าไอ้ด่างบ้าไปแล้ว หมาจรจัดลายจุดที่เคยนอนสงบนิ่งหน้าโบสถ์กลับลุกขึ้นมาเห่ากรรโชก และแยกเขี้ยวขวางทางไม่ให้ลุงก้าวเท้าเข้าประตูวัดอย่างรุนแรง ลุงพยายามจะเดินต่อ แต่มันกลับกระโจนเข้าใส่ จนคนรอบข้างต้องรีบเข้ามาช่วยกันไล่ เพราะคิดว่ามันดุร้าย หรืออาจจะเห็นสิ่งลี้ลับบางอย่าง ลุงตัดสินใจหยุดเดินด้วยความตกใจเพียงไม่กี่วินาที ทันใดนั้นเอง เสียงโลหะลั่นเปรี้ยก็ดังขึ้น ก่อนที่โคมไฟระย้าขนาดยักษ์จะร่วงหล่นกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น ฝุ่นตลบอบอวนตรงจุดที่ลุงควรจะยืนอยู่พอดีเป๊ะ ทุกคนในวัดต่างยืนตัวแข็งทื่อด้วยความช็อก ความจริงที่น่าขนลุกคือ ไอ้ด่างไม่ได้เห็นผี แต่มันได้ยินเสียงเล็กๆ ของลวดสลิงที่กำลังจะขาด ซึ่งหูคนปกติไม่มีวันได้ยิน มันยอมถูกตราหน้าเป็นหมาดุ ยอมถูกคนรุมด่าและขับไล่ เพียงเพื่อจะรักษาชีวิตของลุงเอาไว้ในวินาทีสุดท้าย ภาพโคมไฟที่แตกกระจาย ตัดสลับกับแววตาที่จ้องมองมาอย่างสงบและโล่งอกของไอ้ด่างทำเอาลุงถึงกับเขาอ่อนและน้ำตาซึมออกมาทันที เพราะสัญชาตญาณที่คนมองว่าไร้ค่ากลับกลายเป็นปาฏิหาริย์ที่ช่วยชีวิตเขาไว้อย่างไม่น่าเชื่อ นี่ไม่ใช่แค่หมาวัดธรรมดา แต่มันคือฮีโร่สี่ขา